คุณธีค่ะเรียนถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของเราอะค่ะถ้าสมมติว่าสถานการณ์ในตลาดต่างประเทศเป็นอย่างที่คุณธีบอกอะค่ะว่าถ้ามันมีความรุนแรงในตะวันออกกลางมากขึ้นแล้วเงินเฟ้อมันขึ้นก็อาจจะทำให้ธนาคารกลางทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปยังไม่ลดดอกเบี้ยแต่ถ้ามันทำให้เกิดการน็อกของเศรษฐกิจเกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจอาจจะโดนแรงกระแทกอะไรสักอย่างจนกระทั่งแบบว่า ถดถอยอย่างรุนแรงอย่างคุณธีบอกอันนั้นน่ะมันจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยเรากับของต่างประเทศน่ะมันต้องตามกันไปไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องตามนะครับตอนนี้ในแง่ของทาง แบงก์ชาติแล้วก็ คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยกนง.เนี่ยนะครับผมคิดว่า เขาก็คงจะดู อัตราดอกเบี้ยต่างประเทศประกอบนะครับแต่ขณะนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ว่าเราถามว่า ไอ้ตัวขับเคลื่อนปัจจัยที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่เป็นตัวบวกบ้าง ขณะนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยบังเอิญเราเนี่ยไปพัฒนาในแก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยน้อยนะครับ การศึกษาทักษะของแรงงานเราไม่ได้ฝึกนะครับให้มี การพัฒนาเท่าที่ควร ไม่ได้กระตุ้นเนี่ยนะครับให้มีการคิดออกนอกกรอบแหวกแนวมีการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาเนี่ยเท่าที่ควร ไอ้ตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้ จริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้มันมีความจำเป็นจะต้องมีการ เร่งในเรื่องของการสร้างงานนะครับเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ซึ่งไอ้การ สร้างงานมันก็ต้องมีการลงทุนจากเอกชน และเอกชนจะลงทุนได้เนี่ยถ้าต้นทุน ในทางการเงินคือดอกเบี้ยเนี่ยนะครับลดต่ำลงมาบ้างเนี่ยก็ จะเป็นประโยชน์ อีกประการหนึ่งเนี่ยเวลานี้เรามีปัญหาในแง่ของภาระหนี้ คือไม่ใช่เฉพาะหนี้ของรัฐบาลนะครับแต่ว่าหนี้ของครัวเรือนเนี่ยโอ้โหเป็นปัญหาใหญ่อยู่ขณะนี้นะครับแล้วก็มันยังมีหนี้ของภาคธุรกิจอีกไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงพวกธุรกิจขนาดใหญ่ที่เราเห็นนะครับที่มีการออกหุ้นกู้แล้วก็ ในแง่ของ cash flow ก็มีปัญหาสะดุดอยู่บ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ ผมคิดว่าทางแบงก์ชาติอาจจะต้อง ทางกนง.นะครับอาจจะต้องเริ่มหันมามองว่า คือแทนที่จะ ไปเน้นดูแต่เฉพาะในเรื่องของ เสถียรภาพนะครับความ มั่นคงตัวเลขเงินเฟ้อต่ำอย่างเดียวเนี่ย อาจจะต้องดูในแง่ของความอยู่รอดนะครับของครัวเรือนความอยู่รอดของการ สร้างงานการลงทุนนะครับของภาคเอกชนต้องประกอบกัน
ค่ะ อืมค่ะคุณทีมองว่ามิถุนายนนี้มีโอกาสที่ แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยไหมคะกนง.จะลดดอกเบี้ยไหมคะ
มันมีแรงดึงแรงดันนะครับ คือถ้าเกิด มีปัญหาชัดเจนเลยว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันทำท่าจะขึ้นไปสูงนะครับ ทางแบงก์ชาติก็อาจจะกังวลอยู่แต่ว่ายิ่งราคาน้ำมันยิ่งขึ้นไปสูงเนี่ยสำหรับประเทศอย่างเราเนี่ยนะครับยิ่งอาการหนัก นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเรามันก็แผ่วอยู่แล้วไม่เหมือนอย่างสหรัฐเนี่ยนะครับซึ่งมีการใช้จ่ายจากภาครัฐเนี่ย แบบชนิดที่รุนแรงที่หนักมือไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ตัว ราคาน้ำมันขึ้นไปสูงอาจจะทนได้นานกว่าเรา งั้นในส่วนนั้นนะครับ ลักษณะของการบริหารเศรษฐกิจเนี่ย ในปีนี้ผมว่ายาก แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ภูมิรัฐศาสตร์มาประกอบด้วยเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปใหญ่เลย
อืมค่ะ Digital Wallet ช่วยได้ไหมคะคุณที
อันนี้ยิ่งพังนะ ในความเห็นผมนะ เพราะว่าการใช้เงินของภาครัฐเนี่ยนะครับแล้วเอาไปใช้สนับสนุนการอุปโภคบริโภคเนี่ยกินแล้วหมดไปนะครับ
ทำไมคะคุณที
ลักษณะอย่างนี้ผมว่ามัน ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เกิดประโยชน์แต่มันไม่ยั่งยืนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอามาแล้วเนี่ยไป
อืม
เปิด ให้มันมีการเอาไปใช้นะครับอย่างที่ผมเคยนึกไว้เล่นๆนะว่าถ้าเป็นผมนะ500,000 ล้านเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น5ก้อนก้อนละแสนล้าน แล้วแสนล้านเนี่ยผมแจกลงไปเนี่ยไม่ได้แจกประชาชนนะ แจกลงไปนี่เลยครับแจกลงไปที่ชุมชนแจกลงไปที่อบต.แจกลงไปที่เทศบาลอะไรเนี่ยแล้วไปบังคับว่าการใช้เงินเนี่ยนะครับจะต้องมีการพิจารณาลงมติกันเนี่ยในระดับชุมชนนะครับแล้วเอาธนาคารรัฐเข้าไปช่วยคิดเอาสถาบัน
ค่ะ
การศึกษาในท้องถิ่นไปช่วยคิดวัดโรงเรียนเนี่ยเข้าไปช่วยคิดแล้วจะต้อง เป็นโจทย์เนี่ยนะครับที่เอาเงินเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยจะต้องไปแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาหนักอก อันดับหนึ่งของชุมชนเนี่ยนะครับว่าอะไร
อืม
ซึ่งแต่ละชุมชนไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหาร
ค่ะ
กักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้การบริหารน้ำเสียการแก้ปัญหาในเรื่องของหีบห่อบรรจุสำหรับโอท็อปนะครับการทำให้ สถานที่ท่องเที่ยวมีความปลอดภัยขึ้นเลยทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะไป เหมือนกับเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ไม่ใช่ระดับ ไมโครนะระดับนาโนนะครับระดับชุมชนเลยเนี่ยแต่ละชุมชนเนี่ยก็ไปทำให้ กระบวนการในการทำงานในการหารายได้ของแต่ละชุมชนเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยแล้ว
ค่ะ
มีอย่างนี้นะครับต่อเนื่องไปเนี่ย5 ปีโอ้โหผมว่าเขาจะคิดโครงการได้สารพัดเลยแล้วก็เงินที่ลงก็ต้องบังคับว่าต้องลงเข้าไปที่ชุมชนนะครับใช้แรงงานชุมชนนะครับแล้วก็ ทำให้มันเกิด อะไรที่มันอยู่กับลูกกับหลานของเราเนี่ยไปได้นานหน่อยนะครับคือมันมีความยั่งยืนเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าต่อให้เพิ่มเพดานหนี้ผมว่าก็ยังเข้าท่าคือมันจะ
ค่ะ
ไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้รัฐบาลเนี่ยต่อไปก็เก็บภาษีได้มากขึ้น
แล้วก็มี การเติบโตแบบยั่งยืนด้วยนะคะถ้าฟังจากคุณทีแบบนี้
ไม่ใช่ยั่งยืนอย่างเดียวมันกระจายผลประโยชน์ลงไประดับล่างเนี่ยนะครับอัตโนมัติเลย
คือมันหมุนได้มันหมุนได้หลายรอบด้วย
ใช่ ครับครับ
ใช่ไหมคะคุณที
ครับครับแล้วมันไม่ใช่เราไม่ต้องไปกังวลว่าไอ้หมุนไปหมุนมาแล้วมันไปอยู่ในกระเป๋าของนายทุนระดับใหญ่พวกค้าปลีกระดับใหญ่อะไรอันนี้ลงไปแล้วเนี่ยนะครับไปสอนให้คนเนี่ย
ค่ะ อืม
คิดเองทำเองเนี่ยนะครับในระดับล่างเพียงแต่ว่าเราต้องคุมนะครับว่าให้มีการเอาไปมั่วไปสร้างไอ้เสาไฟกินรี
ค่ะ
ไปอะไรมันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวทั้งหมดนี้นะครับต้องให้เป็นชุมชนเนี่ยเขาทำเนี่ยอย่างแท้จริงแล้วมีขบวนการที่จะเรียกว่าใครทำไม่ดีก็ต้องมีการ เรียกว่า อะไรฟ้องประชาชน <laughs> ทำให้เห็นเลยว่าไอ้นี่มันไม่ได้เรื่อง
อืมค่ะคุณทีคะกรณีถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรในตะวันออกกลางขึ้นมาแล้วก็กระทบราคาน้ำมันเนี่ยเราควรจะอุ้มเราควรจะอุ้มราคาพลังงานต่อไหมคะคุณที เพราะว่าจริงๆกองทุนน้ำมันนี่ก็คือหนี้ก็เป็นแสนล้านแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามันเกิดวิกฤตนั้นจริงๆ
ยิ่งอุ้มยิ่งพัง ยิ่งอุ้มยิ่งพังคืออย่างนี้ครับคือถ้าราคาน้ำมันโลกเนี่ยราคา100แล้วเราบอกว่าเราจะให้คนไทยใช้เนี่ยนะครับในราคา60แล้วใครจะเป็นคนออก40มันก็กลายเป็นเราก็ต้องเอาเงินของส่วนรวมเนี่ยนะครับเข้ามา
ค่ะ
ใช้หรือไม่ก็ต้องเป็นหนี้และหนี้อันนี้เป็นหนี้ค่ะก็เป็นหนี้ของประชาชน นะครับหนี้ของกองทุนน้ำมันเนี่ยมันเป็นหนี้สาธารณะสิ่งที่ควรจะทำเลยเนี่ยนะครับคือกลับไปรื้อโครงสร้าง นะครับรื้อโครงสร้างเนี่ยในเรื่องของน้ำมันเนี่ยคือเลิกไปอิงไอ้โรงกลั่นสิงคโปร์นะครับแล้วกำหนดหลักเลยว่าเราอิงราคาน้ำมันดิบที่ดูไบ แล้วเราจะกำหนดนะครับว่าไอ้
อืม
อัตราค่าการกลั่นกำไรค่าการกลั่นต่อลิตรเป็นเท่าไหร่ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยนะครับค่าต้นทุนเนี่ยเขาไม่ได้ขยับมากเท่าไหร่หรอกแล้วเราก็คุมไอ้ค่าไอ้เนี่ยฮะกำไรเนี่ยในระดับค่าส่งค่าปลีกอะไรนะครับคุมให้มันเข้มลักษณะอย่างเงี้ยนะครับคือพูดง่ายๆเราจะต้องบีบให้นายทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าการสมดุลระหว่างนายทุนกับผู้บริโภคเนี่ยให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ให้ประโยชน์เนี่ย เขาคืนกำไรให้ประชาชนได้มากกว่าเดิมในเรื่องของไอ้ก๊าซหุงต้มก็เหมือนกันครับเวลานี้กลายเป็นว่าก๊าซที่ออกมาจากอ่าวไทยเนี่ยนะครับ คนที่ใช้ประโยชน์ มากๆเลยกลายเป็นปิโตรเคมี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราถึงเวลาแล้วเพราะว่าปิโตรเคมีนี่เหมือนกับเด็กที่เลี้ยงจนโตแล้วเวลาเนี่ยเขาควรจะสู้กับปิโตรเคมีของประเทศอื่นซึ่งเขาใช้ราคาไอตัวพลังงานเนี่ยราคาก๊าซเนี่ยตามราคาตลาดโลก เราควรจะบังคับให้ปิโตรเคมีไทยเนี่ยใช้อย่างนั้นได้แล้วแล้วเอาไอ้ผลประโยชน์เนี่ยนะครับราคาก๊าซที่ถูกเนี่ยนะครับที่ออกมาจากอ่าวไทยเนี่ยไปให้เกิดประโยชน์กับประชาชนก่อนอย่างนี้เป็นต้น และเรื่องของไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันครับ เราถึงเวลาแล้วเนี่ยที่เราจะกระตุ้นเนี่ยนะครับให้ประชาชนเนี่ยนะครับ มีการติด solar rooftop นะฮะแล้วก็เราก็รับซื้อเนี่ยในราคาที่สูงกว่าเดิม ปัจจุบันเนี่ยเขาจ่ายรัฐบาล4บาทกว่า แต่ว่ารัฐบาลซื้อรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิด2บาทกว่า อย่างนี้ไม่ได้ ต้องเอามาเข้ามาให้มันใกล้เคียงกัน มันจะได้ทำให้ไอ้การติด solar rooftop เนี่ยมันคืนทุนเร็วนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย รัฐบาลก็จัดเงินจากไอ้ธนาคารรัฐเนี่ยเข้าไปช่วยอุดหนุนได้ รวมทั้งอุดหนุนให้ชุมชนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลเนี่ยถ้าเข้าหาที่ได้เนี่ยหรือเราอาจจะใช้ที่ราชพัสดุเนี่ยให้เขาไปตั้งโซลาร์ฟาร์มเนี่ยในการที่จะผลิตไฟฟ้า ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราได้การ disrupt การใช้น้ำมันเนี่ยจากต่างประเทศ เพราะว่าพอคนเนี่ยผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วราคาไฟฟ้าเนี่ยมันถูกเนี่ย เราซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วเรามาชาร์จกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่จักรยานเนี่ยนะครับแล้วเอามาใช้กลางวันเนี่ยนะครับเนี่ย ความ อะไร ความอยู่รอดของเราที่เดิมมันแบบถูกผูกคอไว้ถูกผูกมือเอาไว้เนี่ยกับ น้ำมันเนี่ยมันจะลดลงไปเลยไอ้ตรงนี้นะครับต้องคิดออกลักษณะที่แหวกแนวแบบนี้หน่อย
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ